ส่วนสะเก็ดข่าวต่อมาค่ะ ไปกันที่บริเวณสี่แยกอโศกเลยค่ะ ในจังหวะสัญญาณไฟแดงนั้นนะคะ จะมีกลุ่มคนจำนวนหนึ่งสวมหน้ากากมายืนกลางถนนส่งเสียงอะไรบางอย่างค่ะ พอไปดูใกล้ๆก็จะเห็นว่าหน้ากากที่สวมใส่อยู่นั้นเป็นหน้ากากกระต่ายนั่นเอง น่ารักน่าเอ็นดูทีเดียวนะคะ ทั้งหมดนี้เป็นนิสิตคณะทันตแพทย์จาก 4 สถาบันค่ะ คือมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ ที่เขามาร่วมกันรณรงค์ให้งดสูบบุหรี่ในวันงดสูบบุหรี่โลก โดยการยืนกระต่ายขาเดียวว่าจะไม่สูบบุหรี่ค่ะ ซึ่งก็มีมาสคอตกระต่ายมาร่วมด้วยนะคะ นักท่องเที่ยวต่างชาตินั้นอุ้มลูกมาดูด้วยความสนใจค่ะ อยากได้หน้ากากก็เลยขอมาสวมใส่บ้าง และมาสคอตก็จะมาถ่ายภาพด้วยนะคะ แต่ปรากฏว่าเด็กกลัวค่ะ ร้องลั่นไปเลยค่ะ
Okay. Yeah.
บุหรี่ไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ ให้กลัวเอาไว้ค่ะ แต่ว่ากระต่ายน่ารักออกไม่ต้องกลัวนะคะ